ลูกสมุน แอบไปวิ่ง ไปวิ่งข้างนอกไล่ทำไม วิ่งนำหน้าไปเลย ระวังรถลูก มาเร็ว มาเร็ว อย่าทะเลาะกัน ตามมา ตามมา สมุน ตรงนู้นรังนกจ้า อยู่ใกล้ๆบ้านแล้วเลย วันนี้พาทัวร์รอบไร่นะจ๊ะ โน่นพี่นกอยู่ตรงโน้นจ้า ถึงบ้านแล้ว